ส่งงานนะครับผมนี้ Isuzu NPR120 นะครับ ก็ จัดเป็นชุดท่ออ่อนสปริง2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เดินท่อนี้ใหม่นะครับ พร้อมกับ ติดตั้งหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับสูตรสำหรับรถธรรมดา4สูบไม่มีเทอร์โบนะครับ เหมือนเรื่องครับตำแหน่งนะครับก็วัดจากหน้าแปลนเขาไอเสียนะครับ ตามโค้งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาชนหม้อพักนะครับ อยู่ที่ เมตร40ถึงเมตร60ครับจากคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ท่อหางเดิมนะครับ แต่คันนี้คือ ตรงนี้มันบี้นะครับ นี่ครับมันรีดลงเหลือครึ่งเดียวนะครับ ก็อันนี้ถอยชนดำนะครับ ป้ายตัวเอในตำนานนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ